เฮ้ยไปไอ้น้องชายขี่ม้าไปกับกัน กันอยากเห็นหน้าไอ้ดำนะ เขาว่าหน้าตามันรูปหล่อคล้ายผู้หญิงกันกับไอ้ดำจะดูร่วมโลกกันได้ก็หมายความว่าไอ้ดำยอมเป็นลูกน้องของกัน เชื่อมือกันเถอะว่าพินในสุพรรณเนี่ยกันจะไม่ยอมให้ใครยิ่งใหญ่ไปกว่ากันเลย เสือดำนึกขบขันที่สุด เขากำลังจะพาเสือหนอมไปพบกับตัวของเขาเอง จุดประสงค์ของระพินก็คือหลอกลวงไปให้ห่างไกลจากบริวาร แล้วเขาก็จะสังหารเสือหนอมเสีย หลังจากนั้นเขาก็จะกลับมาประกาศให้พวกชาวป่าและบริวารของเสือหนอมทราบว่าเขาคือเสือดำเจ้าพ่อกาญจนบุรี เสือหนอมกับระพินเดินเคียงคู่กันไปยังหมู่ม้าที่ได้ผูกสายบังเหียนไว้ใต้ต้นไม้ โจรหนุ่มบอกให้ระพินเลือกม้าตัวใดตัวหนึ่งสุดแต่เขาจะชอบ กันไม่มีอาวุธเลยเสือหนอมขอปืนพกไว้ป้องกันตัวสักกระบอกสิเพื่อน แต่หากว่าเสือดำยิงกันกันจะได้มีโอกาสป้องกันตัว เสือหนอมปลดทอมสันออกจากบ่าส่งให้เขา เอาเกาทอมสันไว้ก็แล้วกันน่ะปืนพกน่ะแกคงยิงไม่แม่นหรอก แต่สำหรับกันฝีมือยิงปืนพกของกันน่ะแน่นัก กันอาจจะยิงถูกแม้กระทั่งแมลงวันที่กำลังบินอยู่ในอากาศ <laughs> ระพินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยกทอมสันขึ้นสะพายบ่าต่อจากนั้นสองเสือก็ก้าวขึ้นไปนั่งบนหลังม้าคนละตัว บริวารของเสือหนอมกำลังพักผ่อนอยู่ในกระท่อมของพวกชาวป่า ไม่มีใครเลยที่จะทราบว่าเสือดำกำลังจะพานายของเขาไปสังหาร ม้าทั้งสองตัววิ่งมาถึงริมธารแห่งหนึ่งห่างจากหมู่บ้านของพวกชาวป่าประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้น ระพินบังคับม้าให้หยุดนิ่ง ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้เสือหนอมหยุดม้า ขุนโจรไม่ได้พูดอะไรเลยพาตัวก้าวลงจากหลังม้าอย่างรวดเร็วปลดทอมสันออกจากบ่ายกขึ้นจ้องไม้ระดับหน้าอกเสือหนอมศัตรูของเขา ไอ้หนอม อยู่กูละมึง ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกนั่งนิ่งเฉยอยู่บนหลังม้าแต่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของระพินทำให้เสือหนอมเข้าใจว่าขุนโจรสัพยอกเขา เฮ้ยอย่าล้อเล่นเว้ยไอ้น้องชาย แล้วเขาก็ก้าวลงมาจากหลังม้าเดินตรงเข้ามาหาเสือดำใบหน้าของระพินดุร้ายขึ้นทันที หยุด ไอ้หนอมยกมือขึ้น คราวนี้เสือหนอมก็แปลกใจเหลือที่จะกล่าวแต่เขาจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งของขุนโจร อาวุธคู่มือของเขากำลังจะประหารตัวของเขา ใบหน้าของเสือหนอมซีดเผือด แกจะเอายังไงกับกันพิน ระพินหัวเราะลั่นปราดเข้ามาประชิดตัวเสือหนอมกระชากปืนพกที่เหน็บเอวออกมายึดไว้แล้วถอยออกมาห่าง ไอ้หน้าโง่นี่หรือจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ในสุพรรณบุรี แกไม่น่าจะหลงกลกันเลยไอ้หนอม ดูหน้ากันเสียให้ดีนี่แหละเสือดำละแกเห็นหรือยังว่าเสือดำน่ะมันฉลาดกว่าแกมากมายนะทั้งสติปัญญาและฝีมือ เสือหนอมใจเต้นระทึกเขามองดูขุนโจรไม่วางตา ระพินยิ้มให้ศัตรูของเขาและพูดต่อไป แกตั้งใจจะสังหารกันใช่ไหมล่ะเสือหนอม ถูกละในป่าป่านึงน่ะจะมีเสือสองตัวร่วมถ้ำกันไม่ได้ เว้นแต่เสืออีกตัวหนึ่งเป็นเสือตัวเมีย แต่นี่แกกับกันต่างก็เป็นเสือตัวผู้ด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้นมันต้องฟัดกันเพื่อแย่งให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในป่านี้ แกน่ะมันคุยโม้มากเกินไป แกยังไม่ทันรู้จักกันสักนิดแกก็บังอาจลบหลู่ดูหมิ่นกัน ทิฏฐิมานะบังเกิดขึ้นแก่เสือหนอมทันที ถึงแม้ว่าขวัญและกำลังใจของเขาจะเสียไปบ้าง เขายืนนิ่งอึ้งอยู่สักครู่และพูดกับขุนโจร ไอ้ดำ ถ้ามึงเป็นชายชาติเสือสมชื่อแล้วล่ะก็ วางทอมสันลงแล้วสู้กันตัวต่อตัว ไม่แกก็กันละวะที่จะต้องปาชัยกันไปข้างนึงอ่ะ แกยึดปืนพกของกันไปหนึ่งกระบอกแต่กันยังมีอีกหนึ่งกระบอกเรามายิงกันตัวต่อตัว ใครพลาดคนนั้นก็ต้องสูญสิ้นชื่อ <laughs> ยุติธรรมอย่างยิ่งทีเดียวเสือหนอม คนอย่างกันน่ะไม่เคยเอาเปรียบใคร และไม่เคยถือโอกาสสังหารผู้ที่ไม่มีหนทางต่อสู้ ขอให้กันได้เห็นน้ำใจลูกผู้ชายของแกหน่อยเถอะเพื่อน หากกันแพ้แก ถูกแกฆ่าตาย แกก็สมควรจะได้รับสมญาว่าแกเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ หรือเจ้าพ่อสุพรรณบุรี แต่ทอมสันกระบอกนี้สวยนะ ถ้าถูกกันยิงตายล่ะก็ขอให้กันไว้ใช้เถอะนะเพื่อน เสือหนอมขบกรามแน่นพยักหน้าช้าๆ <laughs> อย่าเพิ่งหวังชัยชนะให้มากนักเลยไอ้ดำ มา วางทอมสันซะแล้วยิงกันตัวต่อตัว ระพินมั่นใจในชัยชนะของเขา 100% ขุนโจรถอยหลังออกไปห่างจากคู่ต่อสู้ของเขาแล้ววางทอมสันพิงไว้กับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ล้วงกระเป๋าหยิบปืนพกออกมาถือเตรียมพร้อม ไอ้หนอมตกลงกันก่อนเถอะเว้ยเราจะยิงกันยังไง เสือหนอมนิ่งอึ้งไปสักครู่ วางปืนลงไอ้ดำวางไว้ข้างหน้าแกนั่นแหละและกันก็จะวางลงเช่นเดียวกัน เมื่อกันนับ1 2 3แล้วก็ก้มลงหยิบมันขึ้นมายิงกันได้เลย ใครว่องไวและแม่นยำกว่าก็เป็นโชคของคนนั้นด้วย ยุติธรรมแล้วไม่ใช่หรือเพื่อน แกคงจะเห็นแล้วสินะว่ากันเป็นลูกผู้ชายพอตัวและยินดีสู้กับแกอย่างชายชาติเสือคนหนึ่ง ไม่ต้องการเอารัดเอาเปรียบแกเลย ถ้ากันเพียงพล้ำแพ้แกแล้วก็ไม่ต้องสงสารกันหรอกเสือดำขุนโจรยิ้มให้คู่ต่อสู้ของเขา แกสปอร์ตมาก อย่างนี้สิว่าถึงเรียกว่าเสือ การต่อสู้กันอย่างยุติธรรมเช่นนี้กันชอบนะ ต่างคนต่างวางปืนพกลงแทบเท้าของตน สองเสือยืนเผชิญหน้ากันในระยะห่างกันไม่เกิน10 ก้าว ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะได้ยินแต่เสียงลมพัดและเสียงนกร้อง หนึ่ง เสือหนอมนับเสียงหนักแน่น ระพินหัวเราะ <laughs> นับต่อไปเสือหนอมกันอยากยิงแกเต็มทนแล้ว สอง เหมือนกับนักกีฬาคอยฟังเสียงสัญญาณสตาร์ทจากกรรมการ ต่างคนต่างยืนคุมเชิงกัน แล้วเสือหนอมโจรหนุ่มก็นับสัญญาณมรณะ สาม สองเสือรีบก้มตัวลงหยิบปืนพกขึ้นมาถือแต่ความว่องไวของเสือดำเหนือกว่าโจรหนุ่มมากกระสุนของเขาแผดเสียงขึ้นก่อนสองนัด เสือหนอมสะดุ้งเฮือกปล่อยปืนหลุดจากมือ ยกมือทั้งสองไขว่คว้าอากาศและล้มลงสิ้นใจตาย กระสุน9 มิลลิเมตรทะลุอกเขาทั้งสองนัด ระพินยิ้มเล็กน้อยเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ข้างหน้าเสือหนอม ฝีมือของแกยังห่างไกลกันมากนะหนอมเอ๋ย ไปสู่ที่ชอบที่ชอบวะ กันจะนำศพของแกไปอวดสมุนของแกเดี๋ยวนี้ พวกชาวบ้านป่าก็คงจะดีใจที่แกตายเสียได้ เพราะแกกับสมุนของแกได้ก่อกรรมทำเข็ญให้เขามามากมายนะ ทั้งนั้นที่แกได้พึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องที่พักและอาหาร เสียงทอมสันดังขึ้นหนึ่งชุด พวกชาวบ้านป่าและบริวารของเสือหนอมตระหนกตกใจไปตามๆกัน บรรดาสมุนโจรรีบวิ่งออกมาจากกระท่อมที่พักทุกคนถือปืนกลมือเตรียมพร้อมเข้าใจว่าเจ้าพนักงานตำรวจบุกรุกเข้ามา แต่แล้วทุกคนก็ต้องตกตะลึงไปตามกันเมื่อแลเห็นเสือดำขี่ม้านำหน้าพาศพของเสือหนอมซึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่บนหลังม้าตัวหนึ่งเดินตรงเข้ามายังหมู่บ้านของชาวป่า พี่หนอม สมุนโจรต่างอุทานกันขึ้น ขุนโจรก้าวลงจากหลังม้าอย่างสง่าผ่าเผยมือถือทอมสันพวกชาวบ้านป่าและลูกน้องของเสือหนอมพากันเข้ามาห้อมล้อมเขาและไถ่ถามเรื่องราวจากระพินกันเซ็งแซ่ ลุงสิงห์กับเรไรวิ่งเหยาะๆมาจากหน้ากระท่อมที่พัก ระพินกวาดสายตามองไปรอบๆและสิ้นสุดที่ใบหน้าบริวารเสือหนอม ไอ้น้องชายไม่ต้องตื่นเต้นตกใจให้เกินไปนะ แต่กันจะบอกให้พวกแกรู้ว่ากันคือเสือดำเจ้าพ่อสุพรรณบุรี ไอ้หนอมนายแกมันกำแหงนะกันก็เลยยิงมันทิ้งเสีย แต่เราได้ต่อสู้กันอย่างยุติธรรมที่สุดคือยิงกันตัวต่อตัว ถ้าพวกแกอาฆาตพยาบาทกันต้องการจะปะทะกับกันก็เรียงหน้ากันเข้ามา กันพร้อมเสมอที่จะให้โอกาสพวกแก ไอ้หลานชาย พลานสิงห์ร้องออกมาดังๆปราดเข้ามายกมือจับแขนเขา เจ้าคือเสือดำเหรอเนี่ย ถูกแล้วจ้ะลุง ฉันคือระพินหรือเสือดำอย่าสงสัยอะไรเลย เรไรตื่นเต้นยินดีเหลือที่จะกล่าวหล่อนเข้ามาหาเขาและพูดกับเขาด้วยความดีใจ พี่จ๋าหนูฝันไปเรื่องไรกันนะพี่คือเสือดำเป็นไปได้เหรอเนี่ย ระพินหัวเราะ <laughs> ถ้าพี่เป็นคนอื่นพี่คงฆ่าไอ้หนอมไม่ได้ง่ายๆเช่นนี้ พูดจบเขาก็หันมาทางบริวารของเสือหนอม ไอ้น้องชายพาศพของนายเองไปพ้นหมู่บ้านนี้เดียวนี้ และพวกเองทุกๆคนด้วย จำไว้ถ้าใครจะมารุกรานชาวบ้านป่าที่นี่อีกผู้นั้นจะต้องตายด้วยมือกัน และจำหน้ากันไว้กันนี่แหละคือเสือดำเจ้าพ่อสุพรรณบุรี สมุนของเสือหนอมตัวสั่นงันงกถึงแม้จะมีปืนถืออยู่ในมือก็ไม่มีใครกล้าต่อกรกับขุนโจร ทุกคนรีบพากันไปยังม้าของตนทันที และไม่มีใครพูดอะไรกันเลย ระพินยืนอยู่เคียงข้างเรไร เขามองดูพวกโจรซึ่งกำลังขึ้นนั่งบนหลังม้าและพาศพเสือหนอมไปจากหมู่บ้านของชาวป่าอย่างเงียบเหงา และขณะนี้บรรดาชาวบ้านป่ากำลังจ้องมองดูเขาด้วยความชื่นชม ทุกคนปีติยินดีอย่างยิ่งที่เสือหนอมได้จบชีวิตแล้ว เบื้องหน้าของเสือดำคือพวกชาวบ้านป่าซึ่งกำลังห้อมล้อมเขา ทุกๆคนเต็มไปด้วยความอาลัยรักที่ขุนโจรจะจากไปใน 2-3 นาทีนี้ นายพรานเฒ่ายืนหน้าเศร้าอยู่ข้างๆเขา พวกชาวป่าเหล่านี้ได้เป็นหนี้บุญคุณเสือดำอย่างมากมาย ในการที่เขาสังหารเสือหนอมได้ พอนับแต่นี้ต่อไปลุงสิงห์กับเพื่อนบ้านของแกก็จะครองชีวิตด้วยความผาสุกตามประสาคนป่าคนดอยไม่ต้องหวาดระแวงภัยจากเสือหนอมและบริวาร ตลอดเวลาที่เขาพักอยู่กับลุงสิงห์นายพรานเฒ่า พวกชาวบ้านป่าทุกครัวเรือนต่างแสดงอัธยาศัยไมตรีจิตต่อเขาเป็นอย่างดี จัดอาหารและเหล้ามาให้เขายกย่องบูชาเขาด้วยน้ำใสใจจริง ไม่มีใครอยากให้เขาไปจากนี่เลย เพราะถ้าเขาอยู่ทุกๆคนก็อุ่นใจ เมื่อระพินจากไปแล้วอาจจะมีขุนโจรคนอื่นมาข่มเหงรังแกอีก และข้อสำคัญพวกบ้านป่าพากันเป็นห่วงอนาคตของเขา การเข้าไปในเมืองย่อมหมายถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากเงื้อมือของเจ้าพนักงานตำรวจ เขาอาจจะเพลี่ยงพล้ำถูกยิงตายอันเป็นอวสานของเสือร้ายทุกๆคนที่จะจบชีวิตของตัวเองจากกระสุนปืนของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ขุนโจรยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ท่ามกลางพวกชาวบ้านป่าที่น้ำใจดีงามต่อเขา บ่าขวาของเขาสะพายทอมสันใหม่เอี่ยมซึ่งเป็นของเสือหนอมนั่นเอง ที่เอวคาดเข็มขัดกระสุนปืนพกอันเป็นอาวุธประจำตัวเสือหนอมเช่นเดียวกัน ระพินหันมาทางลุงสิงห์ยกมือขวากอดนายพรานเฒ่าผู้มีพระคุณต่อเขาอย่างมากมาย ลุงจ๋าฉันคิดถึงลุงและน้องสาวของฉันมาก ลาก่อนนะจ๊ะลุง ถ้าชีวิตของฉันยังอยู่วันหนึ่งฉันจะต้องกลับมาหาลุงอีก นายพรานผู้สูงอายุฝืนยิ้มให้เขา ไปเถอะหลานชาย ขอให้โชคดีและความปลอดภัยจงเป็นของเจ้า ลุงกับพวกเราทุกคนจะไม่ลืมเลยว่าเจ้าเป็นผู้สังหารเสือหนอมเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพวกเรา ขอให้เจ้ามีความสุขแคล้วคลาดจากอันตรายเถิดเสือดำ ขุนโจรกราบลงบนบ่าชายชราด้วยความเคารพ ขอบใจมากที่ลุงให้พรฉัน แล้วเขาก็เปลี่ยนสายตามาทางพวกชาวบ้านป่า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ฉันขอลาไปก่อน ฉันจำเป็นจะต้องไปตามทางของฉัน ชาตินี้เวรกรรมของฉันมันมีมากมายนะฉันจะก้มหน้ารับกรรมไปจนกว่ามันจะสิ้นสุด ฉันจะไม่ลืมความเอื้อเฟื้อของพี่ป้าน้าอาเลย ฉันพักอยู่ที่นี่ได้รับความสุขสบายมาก พวกชาวบ้านป่าพูดกันพึมพำต่างแสดงความอาลัยรักเขา ระพินได้แสดงความโอภาปราศัยกับทุกๆคนโดยทั่วหน้า จอมโจรหมุนตัวกลับพาตัวเดินเข้าไปในกระท่อมที่พักของลุงสิงห์ เขาแลเห็นเรไรแม่สาวพลับพลึงไพรของพวกชาวบ้านป่า กำลังนั่งหันหลังให้เขาอยู่บนเตียง และแน่นอนหล่อนกำลังร้องไห้กระซิกกระซิกเขาได้ยินเสียงสะอื้นของหล่อนแผ่วเบา ระพินรู้ดีว่าเรไรรักเขามากสายตาของหล่อนมันบอกความปรารถนาแห่งหัวใจ แต่เขาไม่มีความรักที่จะให้หล่อนเขายังมั่นอยู่ในทัศนีเมียรักของเขา เขาเพียงแต่รักและเอ็นดูหล่อนเหมือนกับน้องสาวของเขาคนหนึ่ง ขุนโจรตรงเข้ามาซุดตัวนั่งข้างๆเรไร เรไรจ๋าพี่จะลาหนูไปเดี๋ยวนี้แล้ว เรไรค่อยๆหันหน้ามาทางเขาความรักความอาลัยท่วมท้นหัวใจหล่อน หล่อนยกมือทั้งสองข้างกอดคอเขาแล้วซบหน้าลงกับอกเสือดำหยาดน้ำตาไหลนองแก้มซ้ายขวา พี่จ๋า พี่รู้ไหมว่าหนูจะต้องร้องไห้คิดถึงพี่ทุกวันคืน พี่ไม่ควรมารู้จักกับหนูเลย พี่เป็นคนคนเดียวที่หนูลืมไม่ได้ แต่หนูเป็นคนป่าคนดอยนะพี่นะ หนูจะรักพี่คิดถึงพี่สักเพียงไหน หนูก็ไม่มีหวัง ที่จะได้คบกับพี่อีก ระพินถอนหายใจหนักๆยกมือรูปเลือนผมหล่อนแผ่วเบาและเชยคางเรไรขึ้น นิ่งเสียเรไร น้ำตาของหนูพี่ไม่อยากแลเห็นเลย จำคำของพี่ไว้ พี่จะกลับมาหาหนูในวันหนึ่ง พี่จะไปหาเงินและพี่จะมาปลูกบ้านอยู่ที่นี่ เลิกเป็นโจรกลับเนื้อกลับตัวไปพลเมืองดีต่อไป เรไรคนดีอย่าร้องไห้นะจ๊ะหนูเป็นเด็กดีของพี่หนูน่ารักที่สุด พี่จะนึกถึงหนูทุกลมหายใจของพี่ พี่จะไม่ลืมเรไรของพี่เลย ไปส่งพี่ที่ริมธารเถอะหนู เราเคยนั่งคุยกันที่นั่นทุกเช้าเย็น ไปดูที่เรานั่งคุยกันอีกครั้ง เพราะการที่พี่เสี่ยงโชคเข้าไปในเมืองคลาวนี้ มันหมายถึงว่าพี่เสี่ยงชีวิตของพี่ด้วย ถ้าพี่พลาดพลั้งตำรวจเขาก็ยิงพี่ตาย หล่อนลืมตาโพลงรีบยกมือปิดปากเขา พี่จ๋าอย่าพูดอย่างนี้ อย่าแช่งตัวเองพี่ต้องกลับมาหาหนู เขายิ้มเศร้าๆจ้าพี่จะกลับมา สายตาทั้งสองคู่ประสานกันแน่น ร่างของเรไรอยู่ในวงแขนของเขาระพินค่อยๆก้มลงจนกระทั่งริมฝีปากของเขาวุดวีจะสัมผัสกับริมฝีปากของหล่อน แต่แล้วเขาก็จูบหน้าผากเรไรด้วยความปราณี เรไรยกหลังมือขวาของเขาขึ้นแนบแก้มหล่อนแววตาอันโศกเศร้าจ้องมองดูหน้าขุนโจรตลอดเวลา พี่จ๋าพี่ต้องกลับมาหาหนูจริงๆนะพี่นะ เรไรจะนับวันรอเวลารอคอยพี่ หนูไม่มีอะไรจะให้พี่หรอกจ้ะนอกจากคำพรของหนู สิ่งใดที่พี่นึกหวังสิ่งนั้นจงสมปรารถนาและขอให้พี่จงแคล้วคลาดจากอันตรายทุกประการ เขาจูบพวงแก้มข้างขวาของหล่อนเบาๆประคองเรไรให้ลุกขึ้นยืน พาหล่อนเดินออกไปจากกระท่อม เสียงจอกแจ๊กจอใจของพวกชาวบ้านป่าเงียบกริบทุกคนมองดูขุนโจรเป็นตาเดียว ระพินยกมือขวาขึ้นโบก ลาก่อนพี่น้องที่รักของฉัน ลาก่อนนะลุงฉันจะให้เรไรไปส่งฉันที่ลำธารนั่นและฉันจะคุยกับเรไรอีกสักครู่ ทุกคนตื้นตันใจไปตามกัน ระพินฝืนยิ้มให้กับพวกชาวบ้านป่า ยกมือขวาจับมือเรไรไว้และพาหล่อนเดินไปจากกระท่อมตัดตรงไปยังลำธารซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของชาวป่าประมาณ200 เมตร เขาพูดปลอบใจหล่อนและสัญญากับเรไรว่าเขาจะกลับมานี่แน่ๆน้ำตาของหล่อนมันทำให้ขุนโจรเกือบจะเลิกล้มความคิดไปจากเรไร ดูเหมือนเขาจะรู้สึกรักหล่อนขึ้นบ้างแล้ว ทั้งสองยืนอยู่ริมธารภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ซึ่งแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่ว น้ำในลำธารใสแจ๋วและไหลเชี่ยวเบื้องบนศีรษะกล้วยไม้ป่าห้อยระย้างามตาและรอบๆตัวของหล่อนดอกไม้ป่าหลากสีสะพรั่ง หล่อนเคยมานั่งตกปลากระพินทุกวันมันเป็นความสุขอย่างที่สุดขณะที่เรไรได้อยู่กับเขาสองต่อสอง เรไรได้รู้จักความรักในคราวนี้มันทำให้หล่อนใจจะขาดเมื่อเขาจะจากหล่อนไป ระพินเอื้อมมือเด็ดดอกแก้วช่อหนึ่งออกมาจากต้นของมันยกขึ้นดมและส่งให้หล่อน หนูเอาไว้เสียบแซมผมนะจ๊ะ หล่อนสั่นศีรษะ หนูไม่เอาเห็นดอกแก้วแล้วแทนที่จะช่วยให้คลายความคิดถึงพี่กลับจะทำให้หนูคิดถึงพี่ยิ่งขึ้น พี่จ๋าพี่อยู่ที่นี่พี่เคยเก็บดอกแก้วให้เรไรทุกวัน ตอนนี้ไปไม่มีใครเก็บให้หนูแล้วแก้วคงบานอยู่กับต้นเหี่ยวแห้งร่วงโรยไป พี่จ๋าดูกล้วยไม้ช่อนั้นสิจ๊ะเห็นไหมมันร่วงลงไปในน้ำและกำลังลอยไป มันก็เหมือนกับพี่ละจ๊ะ กล้วยไม้ช่อนั้นจะไม่ลอยทวนน้ำกลับขึ้นมาเป็นอันขาด พี่จากไปไหนพี่จะกลับมา พี่จ๋าหนูคิดถึง หนูบอกไม่ได้ว่าทำไมหนูถึงคิดถึงและเป็นห่วงพี่มากมายอย่างนี้ เขาดึงตัวหล่อนเข้ามากอดอกของเขากับอกของหล่อนแนบแน่นกัน ขุนโจรต้องต่อสู้กับความรู้สึกบางประการที่เกิดขึ้นแก่เขา เรไร พี่ต้องกลับมาหาหนูแน่ๆ อย่างช้าดอกแก้วบานอีกครั้งเดียวพี่จะกลับมา แล้วเขาก็คลายมือที่กอดหล่อนออกยกมือตบศีรษะหล่อนเบาๆหนูเป็นเด็กดีของพี่หนูอย่าร้องไห้อย่าดื้อนะจ๊ะพี่จะได้รักหนูมากๆหล่อนยิ้มทั้งน้ำตา จ้ะหนูนิ่งแล้วหนูจะเป็นเด็กดีของพี่หนูไม่ดื้อ อย่าลืมพับพึงภัยของพี่นะจ๊ะ หนูจะสวดมนต์วิงวอนพระให้คุ้มครองพี่ให้ดลใจพี่กลับมาหาเรไรในเร็วนี้ หนูจะคอยพี่แล้วก็ หนูฝากหัวใจไปกับพี่ด้วย อีกครั้งหนึ่งที่ขุนโจรสะท้อนถอนใจเขาโยนดอกแก้วลงไปในน้ำเขากระเรไรจ้องตาเขม็งมองดูมัน ดอกแก้วลอยละลิ้วไปตามสายน้ำกระทบแก่งหินหยุดชะงักแล้วก็ลอยไปอีกลอยเรื่อยไป เรไรพี่ลาละ บ่ายมากแล้วพี่พยายามจะเข้าไปในเมืองก่อนค่ำ ลาก่อนนะจ๊ะ เขายกมือเชยคางหล่อนขึ้นก้มลงจูบแก้มซ้ายขวาเบาๆ เรไรสะอื้นดังๆระพุ่มมือกราบลงบนบ่าเขาระพินหมุนตัวกลับเดินไปจากที่นั่นทันที แม่สาวงามน้ำตาไหลพราก พี่จ๋า เขาหันมามองหล่อน เรไรค่อยๆทรุดตัวนั่งบนก้อนหินก้อนหนึ่ง เสียงเรียกพี่จ๋าเขาได้ยินถนัด ขุนโจรยกมือขวาโบกให้หล่อนตัดใจออกเดินทางไปตามจุดหมายคือสุพรรณบุรี พอตะวันพลบค่ำเสือดำก็มาถึงบ้านเกิดเมืองนอนของเขา สุพรรณบุรีดินแดนที่ให้กำเนิดเสือร้ายหลายต่อหลายคนจนกระทั่งชาวพระนครเรียกกันว่าเมืองอ้ายเสือ ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องปืนกลมือแบบทอมสันแก้ตกไปแล้วขุนโจรซุกซ่อนมันไว้ในป่าละเมาะแห่งหนึ่งพร้อมด้วยเข็มขัดกระสุนปืนพก หลังจากนั้นเขาได้นั่งพักผ่อนอยู่ในละเมาะนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็บุกตัวเข้ามาในเมืองซึ่งอุ่นหนาฝาคั่งด้วยผู้คนเพราะเป็นเวลาหัวค่ำในกระเป๋าของเขามีปืนพกข้างและกระบอกบรรจุกระสุนเต็มที่ การเดินป่าเป็นเวลา4 ชั่วโมงโดยไม่ได้หยุดพักมันทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียยิ่งนัก ขณะนี้เขาต้องการน้ำและอาหาร ขุนโจรตั้งใจว่าจะเลือกร้านอาหารเร็วๆแห่งหนึ่งบรรจุกระเพาะของเขา หลังจากนั้นก็จะสืบหาบริวารเก่าแก่ของเขาซึ่งยังมีอยู่ในสุพรรณบุรีอีกหลายคน เขาตั้งใจว่าถ้าเขาได้สมุนร่วมใจสัก 3-4 คนเขาจะเปิดฉากการปล้นอีก เลือกหาเหยื่อที่มั่งมีจริงๆหากได้เงินเพียงพอแล้วเขาจะกลับไปอยู่บ้านป่าของนายพรานเฒ่า กลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีต่อไป และบางทีเขาอาจจะจบชีวิตกระเรไรก็ได้เพราะเขารู้อยู่เต็มอกว่าหล่อนรักเขา เขากำลังเดินผ่านตรอกเล็กๆตรอกหนึ่งเพื่อจะตัดออกนอกถนนใหญ่ข้างตลาดมันเป็นตรอกเล็กๆและมืดสนิทนานๆจึงจะผ่านแสงไฟสักดวงหนึ่ง ระพินอยู่ในความระมัดระวังตัวทุกฝีก้าว เพราะที่สุพรรณบุรีนี้มีคนรู้จักหน้าเขามาก พอเลี้ยวมุมทางที่แยกข้างวัดวัดหนึ่งขุนโจรก็เผชิญหน้ากับชายฉกรรจ์3 คนซึ่งเดินเป็นแถวหน้ากระดานสวนทางมา แล้วระพินก็กระแทกไหล่กับชายคนหนึ่งเข้าอย่างจังเพราะหลบไม่ทัน ทั้ง3 คนหยุดชะงักผู้ที่กระทบไหล่กับเขาปราดเข้ามายกมือค้ำขอระพินทันที นักเลงเหรอ เสือดำหัวเราะเบาๆ <laughs> เปล่าพี่ชายไม่ใช่นักเลงหรอกแต่แกเดินแผ่เสียเต็มตรอกอย่างเนี้ยมันก็ต้องกระทบกันน่ะไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหน เจ้าคนหนึ่งร้องขึ้นดังๆใส่เลยพี่ฝืน บุรุษร่างใหญ่ที่ชื่อฝืนเปิดไฟฟ้าเดินดังที่ถืออยู่ในมือส่องหน้าขุนโจรระพินขยับหมัดขวาจะชกผู้ที่บังอาจส่องหน้าเขา ทันใดนั้นชายที่ชื่อฝืนก็ร้องขึ้นดังๆเฮ้ยช้าก่อนพินกันเองเว้ย ขุนโจรลืมตาโพลง ฝืนไอ้ฝืน เขาร้องลั่นแกเหรอเนี่ยไอ้เพื่อนยาก ทั้งสองโผเข้ากอดกันทันที ฟื้นคือเพื่อนรักเพื่อนเกลอของเสือดำ แต่ฟื้นเป็นนักเลงและระพินเป็นโจรทั้งสองจึงแยกทางกันไม่มีโอกาสจะได้พบปะกันเกือบ2 ปีแล้ว อย่างไรก็ตามมิตรภาพนั้นยังคงแน่นแฟ้นอยู่เสมอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสองสหายจะปีติยินดีสักเพียงใดที่ได้พบกันโดยบังเอิญเช่นนี้ ไอ้พินไปยังไงมายังไงวะแกเป็นผีหรือว่าคนเนี่ยตื่นเต้นจนบอกไม่ถูกแล้วไม่นึกฝันว่าจะพบกับแก จอมโจรยกมือตบบ่าเพื่อนเก่าของเขา กันยังไม่ตายเว้ยฟื้นกันยังมีชีวิตอยู่เมื่อโลกมันกลมแล้วก็ต้องพบกันอีกเป็นธรรมดาอยู่เอง แต่อย่าเพิ่งซักถามอะไรกันเลยวะบอกแกได้ว่ากันกำลังสิ้นไร้ไม้ตอกและต้องการติดตามหาเพื่อนเก่าตลอดจนแก ฟื้นนักเลงที่มีฝีมือคนหนึ่งในสุพรรณ หันมาทางลูกน้องทั้งสองที่มากับเขา เฮ้ยเอ็งสองคนจะไปไหนก็ไปข้าได้พบเพื่อนเก่าของข้าแล้ว ข้ามีเรื่องจะพูดคุยปรึกษาหารือกันอีกมากเลยเอ็งกลับไปก่อนเถอะ ชายหนุ่มทั้งสองมองดูหน้าระพินอย่างตื่นตื่น แล้วก็พากันไปจากที่นั่น ฟื้นคว้ามือขุนโจรพาเข้าไปในวัดทั้งสองมาที่เจดีย์องค์หนึ่งและนั่งเคียงคู่กันบนบันไดขึ้นองค์พระเจดีย์ ไอ้ดำ แกไปยังไงมายังไงวะกันพยายามฟังข่าวแกอยู่เสมอคิดถึงและเป็นห่วงแกอย่างที่สุด ระพินยกมือขวากอดเพื่อนเก่าของเขาไว้ เรื่องราวของกันน่ะจะเล่าให้แกฟังแล้วจนสว่างก็ไม่จบหรอก ขอให้แกรู้แต่เพียงว่าตอนเนี้ยกันกำลังเข้าตาจนกันสูญเสียบริวารและข้าวของเงินทองหมดแล้วกันหลบหนีตำรวจมาจากกาญจนบุรีบุกป่าฝ่าดงจนมาถึงนี่ ฝืนพูดโพล่งขึ้นมา เฮ้ยถ้าอย่างนั้นไปคุยกันที่บ้านกันเถอะวะพิน กันพร้อมเสมอที่จะให้ความช่วยเหลือแกทุกสิ่งทุกประการ สมุนเก่าของแกยังหากินอยู่ในเมืองนี้อีกหลายคนและพบปะกับกันเสมอ ไปบ้านกันเถอะเว้ยพิน ระพินยิ้มให้เพื่อนเก่าของเขา แกอยู่กับใครฟื้น อยู่กับน้องชายของกันสองคนเท่านั้นแหละ อ๋อไอ้เฟื้อน่ะเหรอ ถูกแล้วแต่มันไปนครปฐมเมื่อวานอีกหลายวันน่ะกว่าจะกลับ แล้วแกทำอะไรกินน่ะทุกสุขของแกเป็นยังไงบ้าง ฟื้นหัวเราะ <laughs> กันจะทำอะไรเก๋นอกจากเล่นถั่วโปและบินเลียดไม่ก็ล่องไปกรุงเทพหาฝิ่นเถื่อนมาขายพอมีเงินใช้ไปวันๆยอมเสี่ยงภัยนิดหน่อยไปบ้านกันเถอะพินกันรู้สึกว่าแกจะเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียมาก กันบุกป่าฝ่าดงมาตั้งครึ่งค่อนวัน แล้วก็หิวข้าวกระหายน้ำเต็มทนไปเที่ยวตลาดกันก่อนเถอะวะหาข้าวกินกันก่อน ฟื้นไม่เห็นพองด้วย อย่าไอ้ดำ แกอย่าอุกอาจให้มันมากนัก คนที่สุพรรณโดยมากเขารู้จักแกดี พลาดพลั้งแกจะลำบากไปกินที่บ้านกันเถอะกันจะจัดหาให้แก บ้านกันปลอดภัยที่สุดไกลหูไกลตามนุษย์แกจะรับความสุขสบายอย่างเต็มที่ไประพิน พบแกก็ดีแล้วกันจะเป็นโจรกับแกบ้าง ทางหากินของกันมันคับแคบเต็มทน กันเคยชวนสมุนเก่าๆของแกติดตามแกไปในป่าตั้งหลายครั้งแต่ก็ไม่พบ แกคงไม่รู้ว่าขณะเนี้ยแผ่นดินเมืองสุพรรณกำลังเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้าเพราะไอ้เสือหนอมโจรหนุ่มที่โหดเหี้ยมทารุณที่สุด ขุนโจรหัวเราะลั่น <laughs> ไอ้หนอมเก่งมากเชียวหรือฟื้น มันแน่เหมือนกันนะเว้ยยิงคนเป็นว่าเล่นเนี่ยแต่คิดว่ามือของมันคงไม่เหนือแกไปได้เพราะกันรู้จักแกดี ถ้าเช่นนั้นแกก็เข้าใจถูกแล้ว ไอ้หนอมถูกกันยิงตายเมื่อ 5-6 วันนี้เองไม่มีโอกาสที่จะมาอาละวาดอีกแล้ว แกฆ่าไอ้หนอม ฟื้นร้องขึ้นดังๆจอมโจรพยักหน้ารับรอง มันยิงกับกันตัวต่อตัวในป่าโป้งเดียวจอดเลย นอกจากเสือหนอมแล้วเสือใหญ่อีกคนนึงที่ตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนของกัน ฟื้นขมวดคิ้วย่นมองดูเพื่อนเก่าของเขาอย่างชื่นชม เก่งมากไว้พินมีเสียแรงที่ประชาชนขนานนามแกว่าเจ้าพ่อสุพรรณบุรีไปบ้านกันเถอะเรามีเรื่องที่จะคุยกันอีกมากมายนะ ไปสิแต่กันจะต้องไปเอาทอมสันของกันก่อนกันซ่อนเอาไว้ไม่กล้านำเข้ามาในที่ประชุมชน สองสหายต่างลุกขึ้นแล้วพากันเดินไปจากที่นั่น ระพินดีใจมากที่เขาได้พบกับเพื่อนเก่าของเขา ชาวสุพรรณบุรีหารู้ไม่ว่าขณะนี้เจ้าพ่อสุพรรณบุรีได้เหยียบย่างกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาอีกแล้ว